สวัสดีจ้านักเรียนม สอง ที่น่ารักของคุณครูค่ะ วันนี้คุณครูจะลองเปลี่ยนรูปแบบการสอน มาเป็นการสอนแบบคลิปวิดีโอบ้างนะคะ ก็คือช่วงสามสัปดาห์แรกคุณครูให้นักเรียนศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเองใช่ไหมแล้วก็ทำรายงานมาส่งคุณครูใช่ไหมคะ ที่คุณครูใช้วิธีการจัดการเรียนการสอนแบบนั้น เพราะว่าหน่วยการเรียนรู้แรกของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องยากอะไร อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะเล่าให้นักเรียนฟังคร่าวๆก่อนว่าในเทอมนี้เราจะเรียนทั้งหมดสี่เรื่องด้วยกันนะนักเรียนสี่เรื่องใหญ่ๆหรือสี่หน่วยการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้แรกที่ครูให้นักเรียนศึกษาหาความรู้สึกด้วยตัวเอง คือ หน่วยการเรียนรู้ธรรมชาติของวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาศาสตร์ ซึ่งอ่ะครูก็ตรวจงานบ้างแล้วก็โอเคค่ะโอเคในระดับหนึ่งเดี๋ยวถ้าโรงเรียนมันเปิดเรียนตามปกติได้ยังไงเดี๋ยวครูจะสรุปให้อีกทีนะคะ อ่ะแล้วก็อันนี้ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่สองครูจะสอนวันนี้ ชื่อหน่วยการเรียนรู้ว่าสารละลาย หน่วยการเรียนรู้ที่สามเรื่องร่างกายมนุษย์และหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายของเทอมนี้ก็คือ การเคลื่อนที่และแรงก็คือจะยากนิดนึงเนาะหน่วยสุดท้ายแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้กันไป วันนี้เราจะมาโฟกัสที่หน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องสารละลายนะคะในเรื่องของสารละลายเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายเรื่องมากๆเลยเรื่องแรกที่ครูจะนำมาสอนเลยก็คือชื่อเรื่องเดียวกับชื่อหน่วยคือสารละลาย อ่า เดี๋ยวเรามาดูมาค่อยๆดูกันเนาะว่าสารละลายมันคืออะไรมันเป็นยังไงก็คือแต่ละคลิปอ่ะครูไม่ได้ทำคลิปยาวๆนะลูกครูจะทำเป็นคลิปที่แบบว่าไม่ยาวมากเพื่อให้นักเรียนเข้าใจใน คอนเซ็ปต์หรือเนื้อหาในเรื่องนั้นๆเออก็คือเหมือนสรุปสรุปเนื้อหามาสอนนักเรียนอะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะ อ่าอันนี้เป็นการจำแนกจำแนกโดยใช้อนุภาคเป็นเกณฑ์เราจะเรียนทั้งหมดสามตัวก็คือสารละลายคอลลอยด์แล้วก็สารแขวนลอยในเรื่องนี้ครูไม่ได้สอนทั้งหมดทั้งสามอย่างนะไม่ได้สอนสารละลายคอลลอยด์แล้วก็แขวนลอยครูจะสอนแค่เรื่องเดียวก่อนทำเป็นคลิปสั้นๆไปก่อนเนาะเรื่องแรกที่ครูจะสอนคือเรื่องสารละลายมาดูที่สารละลายเป็นยังไง สารละลายภาษาอังกฤษเรียกว่า solution สารละลายเนี่ยเป็นสารเนื้อเดียว ก็คือมองเห็นเป็นเนื้อเนียนละเอียดเดียวกันเลยไม่ได้เห็นว่ามีอะไรแตกต่างไปจากอันนั้นเลย มาดูนิยามของมันนิยามก็คือความหมายของมันนั่นแหละลูกสารละลายเป็นสารเนื้อเดียวเกิดจากการผสมกันของสารที่มีสมบัติแตกต่างกันสองชนิดขึ้นไป ในสารละลายเนี่ยมันจะประกอบด้วยสองตัวหลักๆคือตัวละลายกับตัวทำละลาย ตัวละลายภาษาอังกฤษเรียกว่า solute ส่วนตัวทำละลายภาษาอังกฤษเรียกว่า solvent อ่ะเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันว่าไอ้ตัวละลายเนี่ยกับตัวทำละลายเนี่ยมันเป็นยังไง ค่อยๆตั้งสติค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะเปิดใจนะลูก แล้วครูว่าเราน่าจะถ้าเราไม่ว่าเราเรียนอะไรถ้าเราเปิดใจครูว่ามันจะเข้าใจได้ง่ายกว่าการที่เราปิดใจแล้วบอกตัวเองว่าไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยงงงงงหนูงงตั้งแต่หนูไม่เปิดใจแล้วลูกค่อยๆเปิดใจแล้วค่อยๆเรียนรู้กันไปเนาะอ่ะมาดู สารละลายจะมีลักษณะอย่างไงเอาคำใหญ่ๆก่อน เราจำเป็นต้องรู้จักสามคำคือสารละลายตัวละลายตัวทำละลายมารู้จักคำใหญ่ของเราก่อนคำใหญ่ของเราก็คือคำว่าสารละลายสารละลายเนี่ย ตัวละลาย มีเส้นผ่านศูนย์กลางน้อยกว่าสิบยกกำลัง ลบเจ็ดเซนติเมตรหรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไมโครเมตรแสดงว่ามันเป็นก้อนเล็กเล็กเล็กมากๆมันจะมองเห็นตัวละลายเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกับตัวทำละลายเลยอย่างเช่น โยเกิร์ตโยเกิร์ตที่มันไม่ได้ผสมอะไรนะลูกเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติที่หนูเห็นมันขาวๆขุ่นๆมันเป็นเนื้อเนียนละเอียดแต่ใช่ไหมหนูว่ามันมาจาก สิ่งอย่างเดียวไหม ไม่ใช่เนาะมันจะมาจากส่วนผสมหลายอย่างแต่ว่ามันผสมกันได้อย่างลงตัวจนกลายเป็นเนื้อเดียวกันไอ้กลายเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เราเรียกว่า สารละลายถูกไหมคะ หรืออย่างเช่นอะไรดี ที่มัน น้ำแดงน้ำแดงน้ำแดงน้ำอัดลมที่พวกหนูชอบกินอ่ะ มันดูเป็นน้ำใสๆน้ำสีๆเลยใช่ไหม อยู่ดีๆมันผลิตขึ้นมาจากน้ำสีอย่างเดียวเลยใช่ไหมไม่ใช่มันก็ต้องมีส่วนผสมหลายอย่างถูกปะแต่ว่าเขาผสมกัน เหมือนละลายได้หมดเนียนละเอียดเออแบบเนี้ยเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดเลยเราเรียกมันว่าสารละลาย ซึ่ง สารละลายที่มันละลายออกมาจนขนาดนั้นแล้วมันสามารถแยกด้วยกระดาษกรองได้ไหมไม่ได้แน่นอนหนูลองเอากระดาษกรองมาวางแล้วลองเอาน้ำมันลงเท มันไม่เหลืออะไรอยู่แล้วถูกไหมลูกมันก็จะไหลลงไปในกระดาษกรองหมดอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเนื้อเดียวกัน อ่ะมาค่อยๆดู น้ำน้ำเป็นตัวทำละลายจำจำให้ดีนะเดี๋ยวครูหา pointer แป๊บหนึ่ง อ่ะ จะมีคำว่าตัวทำละลายกับตัวละลายโผล่ขึ้นมาแล้วนะน้ำคือตัวทำละลาย ด่างทับทิมคือตัวละลาย เมื่อใส่ด่างทับทิมลงไปในน้ำเกิดอะไรขึ้น อ่าน้ำจากสีจางๆจะกลายเป็นสีเข้มๆก็คือกลายเป็นสารละลายด่างทับทิมสารละลายเกิดจากตัวละลายกับตัวทำละลายผสมกัน เมื่อมันผสมกันเราจะเรียกมันว่าสารละลาย สารละลายเนี่ยบางชนิดมันก็มีตัวละลายหนึ่งชนิด ในตัวทำละลายหนึ่งชนิดเช่นเอาเกลือมาละลายในน้ำถูกปะมีเกลืออย่างเดียวที่ละลายในน้ำแต่บางชนิดน่ะ มันไม่ได้มีอย่างเดียว มันมีตัวละลายมากกว่าหนึ่งชนิดเช่นเกลือกับน้ำตาลละลายในน้ำ ก็มีสองชนิดแล้วถูกไหมก็คือมากกว่าหนึ่ง อ่ะอย่างอันแรกอันแรกตัวทำละลายเป็นน้ำถูกปะ อันที่สองก็ตัวทำละลายเป็นน้ำเหมือนกันเลยแต่ว่า ตัวละลายอันแรกมีชนิดเดียวคือเกลือ แต่อันที่สองตัวละลายมีมากกว่าหนึ่งชนิดก็คือมีทั้งผลึกเกลือและผลึกน้ำตาล สารละลายอ่ะเราชอบคิดว่าเออมันจะเป็นเฉพาะของเหลวเนาะเอาของแข็งมาละลายในของเหลวเท่านั้นมันถึงจะเรียกว่าสารละลายไม่ใช่นะคะสารละลายมันมีทั้งหมดสามสถานะเลยลูกไม่ว่าจะเป็น ของแข็ง ของเหลวและก็แก๊ส อะไรที่เป็นสารละลายของของแข็งของเหลืองฟิวส์ไฟฟ้า ส่วนสารละลายที่เป็นของเหลวก็จะมีน้ำยาล้างจานแอลกอฮอล์ล้างแผล แก๊สสารละลายที่เป็นแก๊สก็จะมีอากาศกับแก๊สหุงต้มนักเรียนอาจจะงงๆเฮ้ยอากาศมันเป็นสารละลายได้ยังไงเดี๋ยวมาดูมาค่อยๆดูกันเดี๋ยวนักเรียนน่าจะมีความเข้าใจมากขึ้น อ่ะ มาดู มาดูสารละลายในชีวิตประจำวันเราเลยเด็กๆทองเหลือง รู้จักทองเหลืองไหม ทองเหลือง ถ้าคนแก่ๆสมัยก่อนเขาจะมีภาชนะเป็นทองเหลืองเช่นขันทองเหลือง เข็มขัดทองเหลืองอะไรอย่างเงี้ยลองไปขอดูขอย่าขอยายดูนะลูกเออถ้าใครไม่รู้จักทองเหลืองหรือไม่ search เลย Google พิมพ์ว่าทองเหลืองแล้วกดตรงรูปภาพหรือ image ขึ้นมาเต็มเลยนักเรียนก็จะรู้จักมากขึ้นทองเหลืองเนี่ยเป็นส่วนผสมของ ทองแดงกับสังกะสี เห็นไหมไอ้ที่เราเห็นว่ามันเป็นเหลืองนวลๆเนียนๆเลยน่ะมันใช่ สิ่งเดียวเลยไหมไม่ใช่นะมันเกิดจากการผสมกันของทองแดงกับสังกะสี ต่อไปฟิวส์ไฟฟ้า ฟิวส์ไฟฟ้าผสมระหว่างอะไรบ้างฟิวส์ไฟฟ้านี่คือสารละลายนะฟิวส์ไฟฟ้าผสมระหว่างบิสมัท ตะกั่วและดีบุก ให้นักเรียนสังเกตดีๆนะว่าแต่ละแท่งเนี่ยทำไมมันมีความยาว ความสั้นไม่เท่ากันเดี๋ยวครูมีคำตอบให้ ต่อไปน้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจานนี่ที่เราเห็นว่าสีเหลืองๆเหนียวๆน่ะมันก็ไม่ได้ทำจากสิ่งเดียวนะลูกมันทำจากน้ำกับสารทำความสะอาด แอลกอฮอล์ล้างแผลเอออันนี้แอลกอฮอล์ล้างแผลน้ำใสๆเลย อยู่ๆเราไม่สามารถผลิตน้ำแอลกอฮอล์มาเลยนะลูกเราต้องเอาเอทิลแอลกอฮอล์เนี่ยผสมกับ น้ำเราถึงจะได้แอลกอฮอล์ล้างแผลออกมา ต่อไปอากาศเออเนี่ยแหละจะอธิบายได้ดีนักเรียนอาจจะงงว่าอากาศเป็นสารละลายได้ยังไงคือ คำว่าอากาศเป็นสารละลายก็คือมันมีส่วนผสมหลายอย่าง อากาศของเราเนี่ยมันประกอบด้วยแก๊สหลากหลายชนิดใช่ไหมมันไม่ได้ประกอบด้วยแก๊สชนิดเดียวมันไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจนออกซิเจนหรือแก๊สอื่นๆเนี่ยเออมันก็ผสมกันรวมเป็นอากาศ ต่อไปแก๊สหุงต้มแก๊สหุงต้มที่เราใช้เนี่ยมันไม่ได้มาจากแก๊สชนิดเดียวนะมันมาจากแก๊สโพรเพนมีเทนแล้วก็เป็นจำพวกสารมีกลิ่น แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนเนี่ยมาเป็นตัวทำละลายถูกปะ ครูบอกแล้วให้นักเรียนสังเกตแท่งๆสังเกตแท่งๆถูกปะ อันไหน มีมากสุดแสดงว่าอันนั้นสามารถทำให้ตัวที่มีน้อยทำไมได้ ตัวที่มีมากสามารถทำให้ตัวที่มีน้อยละลายได้จำไว้เมื่อมันทำให้ตัวอื่นละลายได้เราก็เลยเรียกมันว่าตัวทำละลาย ส่วนตัวที่มีน้อยมันต้องละลายใช่ไหมมันไม่มันมันฝืนไม่ได้มันละลายเราก็เรียกมันว่าตัวละลาย นะหรือเอาง่ายๆเลยตัวทำละลายเนี่ยเราจะพิจารณาจากสองแบบ อันแรก พิจารณาจากสถานะอันที่สองพิจารณาจากปริมาณ สถานะดูยังไง สถานะเราก็ดูว่าไอ้ตัวทำละลายเนี่ยมันมีสถานะเหมือนกับสารละลายที่เราได้ไหมสารละลายเนี่ยก่อนที่เราจะได้มาเนี่ยมันเกิดจาก ตัวละลายกับตัวทำละลายบวกกันใช่ไหมมันถึงจะได้เป็นก้อนสารละลายขึ้นมา ตัวไหนที่เป็นตัวทำละลายเนี่ยสถานะมันจะต้องเหมือนกับสารละลายที่มันผสมกันออกแล้ว ออกมาแล้วเนาะอย่างเช่น น้ำ กับเกลือ สุดท้ายได้น้ำเกลือถูกปะเออ แสดงว่าน้ำหรือเกลือเนี่ยที่มันเป็นตัวทำละลาย อะไรล่ะที่มันเหมือนน้ำเกลือสถานะที่มันเหมือนน้ำเกลือก็ต้องเป็นน้ำเพราะฉะนั้นน้ำเป็นของเหลวน้ำเกลือเป็นของเหลวถูกปะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีสถานะเหมือนกับสารละลายก็คือน้ำเพราะมันเป็นของเหลวเหมือนกันเราจึงให้น้ำเป็นตัวทำละลาย เกลือสถานะมันแตกต่างจาก ก้อนที่เรารวมกันแล้วหรือก้อนสารละลายเพราะฉะนั้นเกลือ ไม่ใช่ตัวทำละลายเกลือเป็นเพียงตัวละลายเท่านั้น เข้าใจเนาะ อ่ะ ต่อไปมาดูที่ปริมาณอ่ะอย่างที่ครูสอนขีดขีดแท่งๆเมื่อกี้เนี่ยที่ครูบอกให้หนูดูความสั้นความยาวครูบอกหนูแล้วว่า อะไรที่มันมีปริมาณมากมันจะสามารถทำให้ตัวน้อยละลายได้ อย่างเช่นก่อนที่เราจะได้แอลกอฮอล์ล้างแผล มันต้องผสมมาจากเอทิลแอลกอฮอล์กับน้ำใช่ปะ มีเอทิลแอลกอฮอล์เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะมีน้ำแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรมันมากกว่ากันเอทิลแอลกอฮอล์ถูกไหมเมื่อเอทิลแอลกอฮอล์มีมากกว่าแสดงว่าเอทิลแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นตัวทำละลายก็คือทำให้น้ำเนี่ยละลายเข้ามาได้กลายเป็นแอลกอฮอล์ล้างแผล ดูสองอย่างนะดูสถานะแล้วก็ดูปริมาณ อ่ะ ส่วนประกอบในเหรียญกระสาบของไทยเหรียญนั่นเหรียญที่เราใช้เหรียญห้าบาทสองบาทหนึ่งบาทอะไรเนี่ยเออที่เราเห็นเป็น เขาเรียกว่าเหรียญแข็งๆเนี่ยอันนี้ก็คือสารละลายในรูปแบบนึงนะลูกเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเหรียญต่างๆที่เรารู้จักเนี่ยมันผสมมาจากอะไรบ้างแล้วทำไมมันดูแบบเนียนเนื้อเดียวกันขนาดนั้นอ่ะเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เกิดมาจากอะไร เทาเข้มเกิดมาจากเหล็ก เทาอ่อนกับอลูมิเนียมแสดงว่ายี่สิบห้าสตางค์ เกิดมาจากสาร อะไรบ้างเกิดมาจากเหล็กกับอลูมิเนียมเนาะห้าสิบสตางค์ก็เหมือนกันหนึ่งบาทก็เหมือนกัน เกิดมาจากเหล็กกับอลูมิเนียมต่อไปสองบาทสองบาทเริ่มไม่เหมือนแล้วสองบาทตัวแดงๆนี่มาจากทองแดง อันนี้อ่อนๆเทาอ่อนๆคือนิกเกิลแล้วก็อลูมิเนียมแสดงว่าสองบาทเนี่ยเป็นสารละลายที่ทำมาจากทองแดงนิกเกิลและอลูมิเนียมส่วนเหรียญห้าบาททำมาจาก ทองแดงกับอลูมิเนียม ต่อไป อ่ะ ครูก็จะสรุปแล้วเนาะในในวัตถุประสงค์ของคลิปนี้ครูแค่อยากให้นักเรียนรู้จักคำว่าสารละลาย ว่ามันประกอบด้วยคำว่าตัวทำละลายกับตัวละลายก็คืออยากให้นักเรียนแยกให้ออกว่าตัวทำละลายเป็นยังไงตัวละลายเป็นยังไงมาดูสรุป ในเรื่องนี้ครูสอนแค่สารละลายก่อนเนาะครูยังไม่ได้สอนคอลลอยกับสารแขวนลอยนะลูกสารละลายของเราก็คือสารที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางน้อยกว่าสิบกำลัง ลบเจ็ดเซนติเมตรก็คือมันจะมี อนุภาคก้อนเล็กมากๆเลยถูกไหมอืมมันเลยสามารถละลายเป็นเนื้อเดียวกันได้ เช่นแหละน้ำโซดา เราก็เห็นว่าโซดาเป็นน้ำใสๆใช่ไหมลูกแต่มันไม่ได้ใสอย่างเดียวมันเกิดจากการผสมของอย่างอื่นเหรียญกระสาบอ่ะเหรียญกระสาบก็ตามที่ครูสอนเมื่อกี้นี้เลยมันเกิดมาจากส่วนผสมที่มันลงตัวมันก็เลยทำให้ เป็นเนื้อเนียนละเอียด จุดประสงค์ของครูครูอยากให้นักเรียนแค่รู้จักคำว่า สารละลาย ว่าสารละลายเนี่ยมันคือ องค์ประกอบเป็นส่วนประกอบของตัวทำละลายกับตัวละลายแค่นั้นเองนักเรียนต้องแยกให้ได้ว่าตัวละลายกับตัวทำละลายแตกต่างกันยังไงอ่ะครูโอเคถ้านักเรียนรู้ concept แค่นี้ อ่ะถ้านักเรียนคนไหนงงฟังครั้งแรกแล้วไม่เข้าใจฟังวนฟังวนใหม่ วนไปเรื่อยๆเดี๋ยวเข้าใจเอง โอเคคลิปนี้ครูก็จะฝากเรื่องสารละลายคำว่าสารละลายไว้เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าครูจะสอนเรื่องอะไรก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะวันนี้ไว้แค่นี้ค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ